And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of.
สวัสดีครับทุกคนครับไหนขอดูหน่อยซิแพ็ควันจันทร์นะครับบางคนน่าจะเข้าไปดูแล้วนะครับแต่ผมจะลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่า pattern ค่าพลังเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมแล้วมันจะไปตันประมาณเท่าไหร่นะครับ skill พิเศษแจ่มหรือเปล่านะแพ็ควันจันทร์นะครับชื่อแพ็คว่า Spanish League Selection เฮ้ย Spanish League Selection มันจะเป็น MSN หรือเปล่าวะMSN ก็เป็น Spanish League Selection น่าจะนะอันนี้คือการ์ดไฮไลท์นะครับการ์ดไฮไลท์ในแพ็คนี้เนี่ยก็จะเป็น Spanish League Selection นะครับผมนะเฮ้ยมันเข้าข่ายว่าจะเป็น MSN แต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าเกิดคุณโทรมาภายใน 5 นาทีนี้ <laughs> ไม่ใช่แต่เดี๋ยวก่อนครับผมอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับผมมันมีคำว่า Guardians ด้วยนะครับผมก็คือพวกกองหลังนะครับผมกลางรับผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับแน่นอน MSN จะไม่ได้อยู่ในแพ็ค Guardian แน่นอนนะครับผม <laughs> มีใครบ้างเนี่ยการ์ดไฮไลท์อ่ะมีแมนดี้นะครับของมาดริดนะครับเอาเถอะนะการ์ดไฮไลท์ทุกวันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสายเปิด Epic ตามล่า Epic นะครับพอได้การ์ดไฮไลท์มาปุ๊บขายขายขายเอา Select Booster ครับ <laughs> น่าสงสารการ์ดไฮไลท์มากอะช่วงนี้จนกว่าการ์ดไฮไลท์จะใส่ booster นะครับสมมติว่าในแพ็คเนี่ยมันมีการ์ดไฮไลท์8ตัวนะน่าจะใส่ booster มาสัก2ตัว3ตัวก็น่าสนใจนะครับผมแต่นี่คือไม่มี booster เลยถ้าเกิดค่าพลังไม่เด่นจริงๆหรือไม่ใช่สาย full team จริงๆเนี่ยก็น่าจะเอาไปขายกันหมด <laughs> น่าจะไปขายกันหมดนะครับไปดู Epic กันดีกว่าเนาะถ้างั้นเอาตัวแรกก่อนเลยแล้วกันฮะเพราะไม่มี booster นะครับผมเอาเบิร์ดเฟเลฮะจากบาร์เซโลนานะครับร่างนี้เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่เฟเลเนี่ยค่อนข้างตัวเล็กนะครับผมไม่รู้ว่าร่างเซนเตอร์มาเนี่ย pattern จะเป็นยังไงนะครับค่าพลังจะไปโหดหรือเปล่าแต่ว่าไม่มี skill พิเศษนะครับเอาเบิร์ดเฟเลนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดค่าพลังกันเนาะจริงๆมันจะมีร่างเก่าอยู่ที่เป็น The Destroyer เหมือนกันนะครับผมร่างเซนเตอร์เหมือนกันแต่ประเด็นคือตัวเล็กไงทุกคนสูง 170เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของสรีระเนี่ยถ้าไปยืนเซนเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยทีเดียวเชียวนะครับผมณวันนี้นะครับผมเรายังไม่รู้นะว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ booster เม็ดแรกจะเป็น booster อะไรนะครับในแอปก็ยังดึงมาไม่ได้แบบ 100% นะครับผมแต่ถ้าเราสันนิษฐานกันไปนะครับผมเอาสัก35เวลเท่าเดิมครับ35เวลนะครับผม booster เม็ดแรกอ้างอิงจากร่างที่แล้วแล้วกันนะร่างที่แล้วเนี่ยจะเป็น hard worker นะครับแต่ร่างใหม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับร่างเซนเตอร์แบ็กนะเราประมาณไว้ก่อนแล้วกันนะครับอยากดูแบบ pattern ค่าพลังไปประมาณเท่าไหร่แล้วก็มันจะไปเด่นด้านไหนนะครับผมโอ้ย105เลยเหรอไม่น่าจะ <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นอันดับที่3ในแพ็คนะครับผมที่อยู่ในความสนใจแล้วก็สเกลค่าพลังนะครับไม่น่าจะถึงนะน่าจะสักเวล32แล้วกันนะครับลองดูดิปึ๊บโหล32ก็ยัง104อ่ะเฮ้ยแต่ไม่แน่นะ เอาเวล30แล้วกัน103ประมาณนี้น่าจะ102 103เฮ้ยแต่ค่าพลังสวยเหมือนกันนะครับพี่โคอาจจะเห็นว่าสรีระอาจจะเป็นรองนะครับผมก็เลยใส่ค่าพลังมาเยอะเลยนะครับผมดูฮะดูดัน101อันนี้คือถ้าเกิด booster นี้นะย้ำอีกทีหนึ่งถ้า booster นี้นะครับผมเนาะแต่เราให้ดูแบบคร่าวๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะในความเป็นจริงออกมาเลเวลเรายังไม่รู้นะครับแล้วก็ booster เม็ดแรกยังไม่รู้นะครับผมแต่ดู pattern แล้วเฮ้ยเกมรับ4อย่างตรงนี้สวยเลยโดยเฉพาะความดุดันนะครับแล้วเป็นเซนเตอร์ที่มี speed น่าสนใจตรงนี้แหละครับผม stamina ก็สูงนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกไปอ่ะสูง 170เซนติเมตรนะครับคือถ้าจะเอาจริงๆนะผมว่าถ้าเกิดมีคนใช้เยอะมีคนเอาไปใช้จริงๆอ่ะคงจะเอาไปยืนเป็นแบ็คขวาเหมือนเดิมนะครับก็เป็นแบ็คขวา off style หรือไม่ก็ใช้เป็นแผนเซนเตอร์3คนแล้วก็เอาเบิร์ดเฟเรไปยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาสุดนะครับก็น่าสนใจน่าจะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าจะไปเล่นแบบเซนเตอร์แบ็คคู่กันแล้วเอาเฟเรไปยืนตรงกลางเนี่ย มันอาจจะเสียเปรียบนะครับจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของเปิดโหม่งอย่างเดียวนะครับเรื่องของการเข้าปะทะแล้วมีจังหวะเหวี่ยงแขนแล้วเข้าเบียดอะไรพวกนี้นะครับผมรูปร่างสูงใหญ่ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับณตอนนี้นะครับแต่น่าสนใจตรง speed นี่แหละครับผมแล้วเกมรับแบบนี้นะครับผมก็ลองดูฮะอาจจะเป็นตัวแบ็คขวา meta อาจจะเป็นไม่ได้นะถ้า pattern แบบนี้แล้วค่าพลังสูงประมาณนี้นะครับคนแรกไม่มี skill พิเศษนะครับอัลเบิร์ตเฟเรครับแน่คนนี้ดีกว่าเข้าท่ากว่าหรือเปล่าบาซ่าเหมือนกันนะครับบาซ่าคนที่2นะครับผม <laughs> เป็นเอ็ดมิลสันนะครับกองกลางตัวรับนะครับผมมากับ skill พิเศษ Fortress ด้วยนะครับเป็น skill ป้อมปราการนะครับเป็น skill ของกองหลังนะครับอยากเห็น skill อื่นบ้างจังอะเนาะ skill กองหลังนี่มีน้อยนะอยากเห็น skill อื่นบ้างนะครับ skill กองหน้า skill ปีกนี่เยอะแยะไปหมด skill กองกลางก็เหมือนกัน skill ประตูนี่ยังไม่มีนะ skill พิเศษนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิค่าพลังจะไปประมาณไหนนะครับแต่ว่าสไตล์ของเขาอะครับน่าสนใจนะครับผมทุกร่างของเอ็ดมิลสันที่ออกมาจะเป็นสไตล์ Anchorman หมดเลยนะครับร่างนี้ก็จะเป็น Anchorman เหมือนกันนะครับเป็นสไตล์มหาชนสำหรับตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับผม booster เม็ดแรกเรายังไม่รู้นะครับผมเลเวลก็ยังไม่รู้ใส่สูงสุดไปก่อนแล้วกันนะครับ35อ่ะบ้าไปแล้วโอ้101นี่ขนาดใส่เวล35ยังแค่101นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าค่าพลังของอัลเบิร์ตเฟเรครับน่าสนใจนะฮะในขณะที่เลเวลเท่ากันเนี่ยครับเอ็ดมิลสันค่าพลังอาจจะน้อยแล้วความดุดันน้อยกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ booster ไงอ่ะสมมุติว่าเราเป็น booster อ่ะ hard worker เหมือนกันแล้วกันนะก็เพิ่มความดุดันไปแต่ก็เป็น90 ต้นๆอยู่ดีถ้ากรณีเวล35แล้วก็ booster เป็น hard worker นะครับแล้ว102ด้วยนะฮะจริงๆเอ็ดมิลสันเนี่ยทรงบอลดีนะครับผมเคยรีวิวร่างเก่าๆไปนะครับเป็นตัวนิ่งตัวหนึ่งเลยถ้าเกิดใครแบบเป็นสายแบบfull บาซ่า full epic บาซ่านะครับก็เป็นตัวกองกลางตัวรับที่ยืนปักหลักได้ดีตัวหนึ่งนะฮะทรงบอลแบบการเคลื่อนที่ดีแต่ว่าไอ้เรื่องของ pattern skill ค่าพลังมันจะไม่ได้สูงเปรี้ยงนะครับเข้าปะทะบอลหรือว่าเรื่องของความแข็งแกร่งอะไรพวกนี้นะครับก็กึ่งๆเป็นตัวโฮบอลนะเป็นตัวเก็บบอลและเป็นตัวแบบยืนเกมรับนะครับผมแต่ร่างเนี้ยผมว่าค่าพลังน่าจะน้อยนะเนี่ยขนาดเราใส่แบบ35ไปแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ที่102เองนะครับแต่ไม่แน่นะมันอาจจะเวล30เวล40หรอเวล40สมมุติเวล40นี่ขนาดเวล40ยังอยู่ที่103อ่ะคิดดูดินะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ค่าพลังน้อยที่สุดนะครับสำหรับเอ็ดมิลสันนะครับผมแต่ทรงบอลนะฮะอย่างที่บอกไปกับสไตล์แล้วก็สาย full epic บาซ่านะครับก็เล็งไว้เลยแล้วกันนะครับอัลเบิร์ตเฟเรกับเอ็ดมิลสันนะครับแต่พระเอกของเราอะครับก็จะเป็นคนนี้ครับผมจากเรอัลมาดริดนะครับผมเจ้าของลูกยิง banana kick ครับ โรเบโตคาร์ลอสครับกับร่างที่มี skill พิเศษด้วย Edge Crossing นะครับผมEdge Crossing นะครับในแพ็คนี้มี skill พิเศษ 2 คนนะครับก็คือเอ็ดมิลสันฟอร์เทสแล้วก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับเป็น Edge Crossing นะครับจริงๆนะความเห็นส่วนตัวผมนะโรเบโตคาร์ลอสจริงๆ สไตล์ในเกมน่าจะเป็น full back finisher มากกว่านะแต่ทุกร่างของเขาอะครับที่ออกมาเนี่ยจะเป็น offensive full back หมดเลยนะเป็นแบ็คบุกจากริมเส้นนะครับแต่จริงๆอะผมว่าสไตล์เขาอะผมเชียร์ไปที่ full back finisher เพราะในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเราเห็นจังหวะที่เขาเติมไปแล้วคือมันก็มีหลายครั้งนะที่วิ่งตัดเข้าไปในกรอบเขตโทษถ้าเป็น full back finisher มันจะวิ่งอย่างนี้นะมันจะวิ่งจากแบ็กซ้ายนี้ใช่ป่ะดูลูกศรผมนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปหาลุ้นทำประตูจากนอกกรอบเขตโทษของฝั่งตรงข้ามนะครับพวกธีรทรอะไรพวกนี้นะฮะนะก็จะวิ่งแบบนี้นะครับผมนะแต่โอเคเอาละพี่โคอาจจะประเมินแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปริมเส้นมากกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เชียร์แบบเป็น full back finisher นะครับก็คือว่าคือความสามารถของโรเบโตคาร์ลอสคือเรื่องของการยิงหนักยิงไกลนะครับผมเนาะมันจะมีประโยชน์มากถ้าเป็นสไตล์ full back finisher วิ่งตัดเข้าไปข้างในแล้วก็รอจังหวะยิงไกลนะคล้ายๆกับพวกเตโอเตโอก็เป็น full back finisher บางร่างเนาะวิ่งเติมเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษเดี๋ยวยิงมันมากนะครับถ้าในอนาคตนะครับมีไอเทมเปลี่ยนสไตล์ได้นี่โอ้โหน่าสนใจมากนะครับผมเอานักเตะที่เราคิดว่าเราอยากเห็นสไตล์แบบนั้นสไตล์แบบนี้นะฮะมาเปลี่ยนสไตล์ตามใจต้องการนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ฟังก์ชัน individual instruction ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับในตอนนี้นะครับแต่ในอนาคตผมว่าน่าจะมีลูกเล่นมากกว่านั้นนะครับโรเบโตคาร์ลอสครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไปสัก 35 เวลเท่ากันนะครับอันนี้เป็น full back นะ full back finisher เอ้ยไม่ใช่ full <laughs> offensive full back นะครับผม offensive full back wing back นั่นแหละนะก็โอ้โห102เองเหรอเฮ้ยในขณะที่อัตราเลเวลเท่ากันนี่อัลเบิร์ตเฟเรนี่ค่าพลังสูงสุดเลยนะ <laughs> ถ้าสมมุติว่าเราดูที่เลเวลแบบเท่ากันในอัตราที่เท่ากันนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยบางทีตัวนี้เยอะตัวนี้น้อยนะครับโรเบโตคาร์ลอสผมว่ายังไงก็น่าจะเป็นพระเอกของแพ็คนี้นะครับผมอันนี้คือถ้า102นะครับส่วน booster มันตอนนี้เรายังไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดผมเชียร์ผมอยากจะให้เป็น booster crossing ว่ะเม็ดแรกนะครับเพราะว่า skill edge crossing ไงอู speed ทะลุนะครับผมนี่ stamina ทะลุอันนี้เรื่องปกติเลยนะครับผมความเร็วความอึดนะครับเตะแรงเนี่ยเป็นจุดเด่นของโรเบโตคาร์ลอสอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีลูกโค้งด้วยนะครับแต่พิเศษคือร่างนี้มันจะเป็น skill edge crossing ไงเนาะแต่เรื่องของไอ้ pass ตรงเนี้ย lofted pass ตรงนี้อาจจะต้องไปปรับหน่อยนะครับก็อันนี้เป็นค่าพลังที่เราเห็นเป็น pattern นะครับว่าจุดเด่นตรงไหนนะครับค่าพลังไปเด่นตรงไหนนะครับก็น่าจะเป็นตัวพระเอกของแพ็คนี้แล้วกันนะครับถึงแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะต้องไปปรับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยรวมนะครับมันก็เหมาะนะครับ back skill edge crossing มันก็เหมาะอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับโอเคเนาะโรเบโตคาร์ลอสเนาะเปิดกันหรือเปล่าเนาะผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าโอ้โรเบโตคาร์ลอสมาวันจันทร์นี้ผมยังไม่มีทองเลยเสียดายเหลือเกินนะครับก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปแต่ใครจะเปิดหรือไม่เปิดหรือยังไงนะครับเล็งกันไว้นะครับก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับส่วนค่าพลังจริงจะไปเท่าไหร่อัลเบิร์ตเฟเรจะสูงตามที่เราเห็นเมื่อกี้หรือเปล่าด้วยอัตราที่เท่ากันนะครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆอาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนะครับถึงจะ มีการดึงเลเวลมาเพิ่มแต่บางทีก็ต้องรู้วันจันทร์เลยนะครับเนาะแต่อัลเบิร์ตเฟเรน่าสนใจครับถ้าเอาไปเล่นแบ็คขวานะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ